สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะพบกับครูปูนะคะในระดับชั้นป .3 ค่ะเราพบกันในวันนี้ก็คือวันที่ 5 สิงหาคม 2564 นะคะแบบเรียนเล่มนี้เล่มเดิมนะคะนักเรียนก็ไปอ่านทบทวนบทเรียนเพื่อจะใช้สอบกลางภาคนะคะในหน่วยการเรียนที่ 1 เรื่องงานบ้านค่ะอย่าลืมนะคะไปอ่านทบทวนบทเรียนเพื่อจะใช้สอบกลางภาคนะคะในวันที่ 10 และ 11 สิงหาคมนี้ค่ะและนักเรียนที่ยังไม่ได้ไปทำแบบทดสอบนะคะ ก็เข้าไปทำแบบทดสอบให้ครบทุกวิชาแล้วก็ครบทุกสัปดาห์ด้วยนะคะและวันนี้เราไปดูกันสิคะว่าครูปูจะมาทบทวนบทเรียนเรื่องอะไรบ้างค่ะ มาดูในส่วนของกระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองครอบครัวและส่วนรวมค่ะมีทั้งหมด 3 กระบวนการนะคะก็จะมี 1. การวางแผนการทำงาน 2. การทำงานตามแผน 3. การประเมินผลการทำงานและในส่วนของการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองนะคะการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนขั้นตอนแรกเราจะต้องรวบรวมอุปกรณ์การเรียนนะคะมาไว้ในบริเวณเดียวกันก่อนแล้วก็ขั้นตอนที่2ก็แยกประเภทเครื่องเขียนสมุดหนังสือนะคะขั้นตอนที่3เก็บเครื่องเขียนในกล่องใส่เครื่องเขียนเก็บสมุดหนังสือนะคะไว้ในกระเป๋านักเรียนหรือบนโต๊ะเขียนหนังสือก็ได้ค่ะ การทำความสะอาดกระเป๋านักเรียนมี 4 ขั้นตอนนะคะขั้นตอนแรกเราก็เก็บของทุกอย่างออกจากกระเป๋าค่ะส่วนขั้นตอนที่2คว่ำกระเป๋าแล้วก็เคาะฝุ่นออกให้หมดด้วยนะคะส่วนขั้นตอนที่3ใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กนะคะชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดภายในแล้วก็ภายนอกกระเป๋าค่ะส่วนขั้นตอนสุดท้ายเราก็เช็ดด้วยผ้าแห้งนะคะแล้วจึงนำกลับมาใช้ได้อีกครั้งค่ะส่วนการทำความสะอาดรองเท้านักเรียนหรือว่ารองเท้าหนังนั่นเองค่ะขั้นตอนที่1เตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการทำความสะอาดนะคะเตรียมให้ครบนะ และขั้นตอนที่ 2 เคาะฝุ่นออกจากรองเท้า เราก็ใช้แปรงขนอ่อน ปัดฝุ่นที่เกาะติดรองเท้าหนังออกให้หมดค่ะ ส่วนขั้นตอนที่ 3 ขัดรองเท้าให้เงางาม โดยใช้ผ้าแห้งหรือแปรงขนอ่อน ป้ายครีมขัดรองเท้า ทาให้ทั่วรองเท้านะคะ ด้านนอกเท่านั้นค่ะ แล้วจึงขัดจนขึ้นเงา รู้แล้วยังคะว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง ก็จะมีแปรงขนอ่อนใช่ไหมคะ ครีมขัดรองเท้า แล้วก็ผ้าแห้งค่ะ ในส่วนของการทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัว ก็จะมีการปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนนะคะ ขั้นตอนการปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนนั้น เราจะต้องจัดเก็บของเข้าที่ให้เป็นระเบียบก่อนนะคะ แล้วก็คลุมตู้โต๊ะเก้าอี้โซฟาด้วยผ้าหรือพลาสติกผืนใหญ่ค่ะ เพื่อป้องกันฝุ่นหล่นลงมาบนสิ่งของนะคะ และในส่วนของขั้นตอนที่ 2 ใช้ไม้กวาดหยากไย่ค่ะ กวาดหยากไย่บนเพดาน มุมห้อง แล้วก็ผนังห้องให้สะอาดค่ะ ส่วนขั้นตอนที่ 3 นั้น ถ้าไม่ได้ใช้ผ้าคลุมเครื่องเรือนไว้นะคะ เราก็ใช้ไม้กวาดขนไก่ปัดฝุ่นออกให้หมดนะคะ แล้วใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดให้สะอาดด้วยค่ะ ส่วนขั้นตอนที่ 4 เราใช้ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ กวาดฝุ่นผงที่อยู่บนพื้นนะคะ แล้วก็เรากวาดรวมกันเลยค่ะ แล้วกวาดใส่ที่ตักผงนะคะ นำไปทิ้งลงในถังขยะค่ะ ส่วนขั้นตอนที่ 5 ถูพื้นห้องโดยใช้ไม้ถูพื้น หรือผ้าขี้ริ้วชุบน้ำบิดหมาดๆถูให้สะอาดนะคะ เรามาดูในส่วนของการกรอกน้ำใส่กระบอกกันค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เปิดฝากระบอกน้ำออกค่ะ ขั้นตอนที่ 2 กรอกน้ำใส่กระบอกจนเกือบเต็มนะคะ โดยรองน้ำจากเครื่องกรองน้ำหรือรินน้ำจากกาต้มน้ำที่เย็นแล้วนะคะ กรอกลงในกระบอกโดยผ่านกรวยกรอกน้ำค่ะ ส่วนขั้นตอนที่ 3 ปิดฝากระบอกน้ำให้สนิท แล้วนำกระบอกที่กรอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปวางไว้บนโต๊ะหรือวางในตู้เย็นก็ได้ค่ะ การทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมนะคะ มีหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเก็บขยะบริเวณโรงเรียน หรือสวนสาธารณะนะคะ กวาดลานวัด หรือทำความสะอาดห้องเรียนก็ได้ค่ะ ในส่วนของการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมนะคะ การทำความสะอาดห้องเรียนนั้นจะมีขั้นตอนก็คือขั้นตอนที่1นะคะ เราจะต้องเก็บหนังสือเรียนสมุดต่างๆ ใส่ในกระเป๋านักเรียนนะคะ แล้วก็วางไว้บนโต๊ะ หรือวางไว้บนชั้นวางของแต่ละห้องก็ได้ค่ะ แล้วก็ยกเก้าอี้พาดไว้บนโต๊ะค่ะ ส่วนขั้นตอนที่2 ใช้ไม้กวาดหยักไย่กวาดหยักไย่บนเพดานแล้วก็ผนังห้องให้สะอาดนะคะ ส่วนขั้นตอนที่3 ใช้ไม้กวาดขนไก่ปัดฝุ่นบนหลังตู้โต๊ะเก้าอี้ต่างๆค่ะ และขั้นตอนที่4 ทำความสะอาดประตูหน้าต่าง โดยใช้ผ้าขี้ริ้วชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดตามซอกมุมต่างๆค่ะ ส่วนขั้นตอนที่ 5 ใช้แปรงลบกระดาน ลบข้อความและในส่วนของการลบกระดานนั้นนะคะ เราจะต้องใช้ผ้าขี้ริ้วชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดให้ทั่วอีกรอบนึงนะคะ จะทำให้กระดานนั้นสะอาดค่ะ ขั้นตอนที่ 6 นะคะ ทำความสะอาดแปรงลบกระดานโดยเคาะฝุ่นชอล์กลงในถังขยะค่ะ เพื่อป้องกันฝุ่นฟุ้งกระจาย ส่วนขั้นตอนที่ 7 ใช้ไม้กวาดดอกหญ้ากวาดฝุ่นผงบนพื้นห้องเรียนนะคะ กวาดมากองรวมกันค่ะ แล้วกวาดใส่ที่ตักผงนำไปทิ้งลงในถังขยะค่ะ ส่วนขั้นตอนที่ 8 นั้นนะคะ ถูพื้นห้องเรียนโดยใช้ไม้ถูพื้น หรือผ้าขี้ริ้วชุบน้ำบิดหมาดๆถูพื้นห้องเรียนค่ะ หรือถ้าใช้น้ำยาทำความสะอาดพื้น จะต้องเลือกให้เหมาะสมกับชนิดของพื้นด้วยค่ะ ประโยชน์ของการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัวและส่วนรวมนั้นนะคะทำให้เรารู้จักพึ่งพาตนเอง แล้วก็ช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง เป็นการฝึกความรับผิดชอบ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ และทำให้บ้านของเรานั้นสะอาดน่าอยู่เป็นระเบียบ ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการจ้างคนมาทำงานบ้านด้วยนะคะ เป็นการฝึกนิสัยที่ดี รู้จักเสียสละเพื่อส่วนรวม แล้วก็สร้างความรักความสามัคคีในการทำงานร่วมกันค่ะ นักเรียนนำหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 12 ค่ะ ครูจะเฉลยแบบฝึกหัดข้อที่ 7 นะคะ นักเรียนเขียนตัวอักษรหน้าลักษณะการใช้งาน อุปกรณ์ในการปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือน ลงในช่องว่าง ให้สัมพันธ์กับภาพค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของภาพแรก ไม้กวาด ขนไก่ เราจะเติมพยัญชนะก็คือ ขอควายค่ะ ใช้ปัดฝุ่นบนโต๊ะเก้าอี้และเครื่องเรือนค่ะ ในส่วนของภาพที่2ก็คือผ้าขี้ริ้ว จะเติมซอโซ่ค่ะ ใช้เช็ดเครื่องเรือน ถูพื้น เช็ดประตู หน้าต่าง และต้องชุบน้ำบิดหมาดๆก่อนนะคะ แล้วก็ภาพที่3 ไม้กวาดหยากไย่ค่ะ จะตรงกับพยัญชนะก็คือ งองูค่ะ ใช้กวาดหยากไย่บนเพดาน และผนังห้อง ส่วนภาพที่ 4 ถังน้ำนะคะ ตรงกับพยัญชนะก็คือชอช้างค่ะ ใช้ใส่น้ำสำหรับซักทำความสะอาดผ้าขี้ริ้วที่สกปรก ส่วนภาพที่ 5 ไม้กวาดดอกหญ้า เราจะใช้กวาด พื้นไม้และพื้นกระเบื้องค่ะ ส่วนภาพสุดท้ายนั้นก็คือ ถังขยะกับที่ตักผงใช่ไหมคะ จะตรงกับพยัญชนะก็คือชอชิงค่ะ ใช้ตักผงและรองรับฝุ่นละอองหรือฝุ่นผงที่จะทิ้งนั่นเองค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 13 ข้อที่ 8 นักเรียนฝึกทำความสะอาดบ้านของตนเองโดยมีผู้ปกครองตรวจสอบความถูกต้อง จากนั้นให้นักเรียนบันทึกผลการปฏิบัติลงในแบบบันทึก โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่าง แล้วตอบคำถามค่ะ ข้อที่ 1 นักเรียนทำความสะอาดบ้านของตนเองอย่างเป็นขั้นตอนตามกระบวนการใช่หรือไม่นะคะ นักเรียนก็เขียนเครื่องหมายถูกลงไปค่ะ ส่วนข้อที่ 2 นักเรียนใช้วัสดุอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านของตนเองได้เหมาะสมกับลักษณะงานหรือไม่ ระหว่างเหมาะสมกับไม่เหมาะสมค่ะ ส่วนข้อที่ 3 นักเรียนมีขั้นตอนการทำความสะอาดบ้านของตนเองอย่างไร ขั้นตอนที่ 1 จัดเก็บของให้เป็นระเบียบ ขั้นตอนที่ 2 กวาดหยากไย่บนเพดานและผนังห้อง ส่วนขั้นตอนที่ 3 ปัดฝุ่นที่ติดตามเครื่องเรือน แล้วใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดค่ะ ส่วนขั้นตอนที่ 4 กวาดฝุ่นที่อยู่บนพื้นห้อง ขั้นตอนที่ 5 ใช้ผ้าขี้ริ้วชุบน้ำบิดหมาดๆแล้วถูพื้นห้องค่ะ ส่วนข้อที่ 4 ผลงานการทำความสะอาดบ้านของนักเรียนเป็นอย่างไร ให้ผู้ปกครองระบุหรือประเมินเลยก็ได้นะคะว่าดีหรือพอใช้หรือควรปรับปรุงแล้วก็ให้ผู้ปกครองลงชื่อด้วยค่ะ และในส่วนของหน้าต่อไปเลยค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 14 นะคะ ข้อที่ 9 นักเรียนนำตัวอักษรหน้าข้อความที่แสดงถึงการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวม เขียนลงในแผนภาพความคิดค่ะ พยัญชนะตัวแรกเราจะเติมอะไรคะ ก็คือกอไก่นั่นเองค่ะ การเลี้ยงไก่ไข่ในโรงเรือน เพื่อนำมาใช้ประกอบอาหารกลางวันให้นักเรียนทุกคน ส่วนตัวอักษรต่อมาค่ะ ก็คือจอจานค่ะ การปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้ริมถนน ส่วนพยัญชนะหรือตัวอักษรต่อมาก็คือฉอชิงค่ะ การเก็บขยะรอบบริเวณวัดไปทิ้งถังขยะค่ะ ตัวอักษรต่อมาค่ะ ก็คือชอช้างค่ะ การทำความสะอาดห้องเรียน และสุดท้ายก็คือ งองูค่ะ การเก็บขยะบนทางเท้าไปทิ้งถังขยะค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 15 ข้อที่ 10 ค่ะ นักเรียนเลือกเติมคำหรือข้อความเกี่ยวกับการทำความสะอาดห้องเรียนที่กำหนดให้ลงในช่องว่าง เพื่อให้ประโยคสมบูรณ์และถูกต้อง ข้อ 10.1 ก่อนจะกวาดหยากไย่บนเพดานและผนังห้อง ไก่ต้อง จัดเก็บอุปกรณ์การเรียนไว้ใต้โต๊ะก่อนค่ะ ส่วนข้อ 10.2 ไข่ใช้ไม้กวาดขนไก่ ปัดฝุ่นบนโต๊ะและเก้าอี้ให้สะอาด ส่วนข้อ 10.3 เก่งใช้ไม้กวาดดอกหญ้า กวาดฝุ่นผงบนพื้นห้องเรียน ส่วนข้อ 10.4 เมื่อไม่มีไม้ถูพื้นเหมียวจึงใช้ผ้าขี้ริ้วชุบน้ำบิดหมาดๆถูพื้น ส่วนข้อ 10.5 สุกเคาะฝุ่นชอล์กจากแปรงลบกระดานลงใน ถังขยะค่ะ เพื่อป้องกันฝุ่นช็อกฟุ้งกระจาย นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 67 ค่ะ ก็จะมีข้อมูลให้ตอบในข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 ข้อใดเป็นการจัดกลุ่มการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองได้ถูกต้อง คำตอบก็คือข้อ 4 D การทำความสะอาดรองเท้านักเรียน H นะคะ การจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนค่ะ ส่วนข้อที่ 2 ข้อใดคือการทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวค่ะ คำตอบก็คือข้อที่ 3 นะคะ ช่วยคุณแม่หั่นผักสำหรับประกอบอาหารค่ะ ส่วนแบบฝึกหัดหน้าที่ 68 ข้อที่ 3 การทำงานในข้อใดเป็นการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมค่ะ คำตอบก็คือข้อที่ 4 เก็บขยะบริเวณชายหาดค่ะ ส่วนข้อที่ 4 การจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนของตนเองให้พร้อมใช้อยู่เสมอ แสดงถึงการมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ข้อใด คำตอบก็คือ มีวินัยค่ะ ส่วนข้อที่ 5 การทำความสะอาดกระเป๋าหนังควรปฏิบัติอย่างไรจึงจะถูกต้องที่สุด คำตอบก็คือ ข้อที่ 1 ค่ะ นำผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ด ส่วนข้อที่ 6 การตรวจสอบดูว่ารองเท้าเงางามหรือไม่ หลังจากขัดแล้วตรงกับกระบวนการทำงานใด คำตอบที่ถูกต้องก็คือการประเมินผลค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 69 นะคะ ข้อที่ 7 จากการศึกษาวิธีการทำความสะอาดรองเท้า นักเรียนจะนำความรู้ไปทำโครงงานใด ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 4 ค่ะ โครงงานน้ำยาทำความสะอาดรองเท้าจากเปลือกผลไม้ค่ะ ส่วนข้อที่ 8 ถ้าต้องการกวาดใบไม้บนพื้นสนามบาสเกตบอลกลางแจ้งในโรงเรียน ควรเลือกใช้อุปกรณ์ใด คำตอบก็คือข้อที่ 3 ค่ะ ไม้กวาดทางมะพร้าว ส่วนข้อที่ 9 ข้อใดเรียงลำดับขั้นตอนการกรอกน้ำใส่ขวดได้ถูกต้อง คำตอบก็คือข้อที่ 2 นะคะ หมายเลข 2 ค่ะ เตรียมภาชนะหรือขวดที่จะใช้กรอกน้ำแล้วเปิดฝาออก ต่อไปก็เป็นหมายเลข 1 ค่ะ กรอกหรือรองน้ำใส่ภาชนะหรือขวดจนเกือบเต็ม แล้วก็ตามด้วยหมายเลข 3 ค่ะ ปิดฝาขวดให้สนิท แล้วนำไปแช่ตู้เย็น ส่วนแบบฝึกหัดหน้าที่ 70 นะคะ ข้อมูลนี้ใช้ตอบคำถามข้อที่ 10 ค่ะ ก็จะมีในส่วนของคำถามนะคะ ถ้าต้องการให้ห้องเรียนน่าอยู่ควรปฏิบัติตามข้อใดนะคะคำตอบก็คือข้อที่ 3 ค่ะ มีอะไรบ้างนั้นเรามาดูนะคะ A จัดเวรทำความสะอาด C ปัดฝุ่นหลังตู้เก็บของ D ลบกระดานเมื่อใช้งานเสร็จ F กวาดและถูห้องเรียนทุกวันค่ะ ต่อไปนะคะ ครูจะเฉลยใบงานนะคะ ใบงานนี้นักเรียนได้รับวันที่ 29 กรกฎาคม 2564 ค่ะ ในส่วนของใบงานก็จะมีในส่วนของคำถามนะคะ นักเรียนเรียงลำดับกระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัวและส่วนรวมให้ถูกต้อง ก็จะมีการประเมินผลการทำงาน การวางแผนการทำงาน การทำงานตามแผน ข้อที่ 1 ตอบว่า การวางแผนการทำงาน ส่วนข้อที่ 2 การทำงานตามแผน และข้อที่ 3 ก็คือ การประเมินผลการทำงานค่ะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนการทำความสะอาดรองเท้า โดยเขียนตัวเลข 1 ถึง 3 ลงในช่องว่างนะคะ เรามาดูสิคะว่าหมายเลข 1 เราจะเติมข้อความใดคะคำตอบก็คือเคาะฝุ่นออกจากรองเท้าค่ะ ส่วนหมายเลข 2 ค่ะ เราก็ทำความสะอาดรองเท้าตามชนิดของรองเท้าค่ะ ส่วนหมายเลข 3 เก็บรองเท้าไว้ในที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวกค่ะ ต่อมาค่ะ นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนการทำความสะอาดกระเป๋านักเรียน โดยเขียนตัวเลข 1 ถึง 4 ลงในช่องว่างค่ะ เรามาดูสิคะว่าหมายเลข 1 เราจะเติมตรงไหน ก็คือเก็บสิ่งของทุกอย่างออกจากกระเป๋าค่ะ ต่อมาค่ะ คว่ำกระเป๋าและเคาะฝุ่นผงออกเบาๆค่ะ ส่วนขั้นตอนที่ 3 นั้น เราจะใส่หมายเลข 3 ลงตรงไหนดี ก็คือ ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดกระเป๋านักเรียนค่ะ ในส่วนของหมายเลข 4 ค่ะ ใช้ผ้าขนหนูแห้งเช็ดกระเป๋านักเรียนค่ะ นักเรียนนำอุปกรณ์การปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนไปเติมลงในช่องว่างหน้าลักษณะการใช้งานให้สัมพันธ์กันค่ะ ข้อความก็จะมีไม้กวาดขนไก่ ผ้าขี้ริ้ว ไม้กวาดหยากไย่ ถังน้ำ ไม้กวาดดอกหญ้า ถังขยะ ที่ตักผง ไม้กวาดทางมะพร้าวค่ะ ข้อแรกใช้กวาดใบไม้บนพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบก็คือไม้กวาดทางมะพร้าวค่ะ ส่วนข้อ 2 ใช้ปัดฝุ่นบนโต๊ะเก้าอี้ก็คือไม้กวาดขนไก่นั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่ 3 ใช้กวาดหยากไย่บนเพดานและผนังห้องก็คือไม้กวาดหยากไย่ค่ะ ส่วนใช้ตักฝุ่นผงก็คือที่ตักผงค่ะ ข้อต่อมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของใช้กวาดพื้นไม้และพื้นกระเบื้องคำตอบคือไม้กวาดดอกหญ้าค่ะ ส่วนใช้รองรับฝุ่นผงและขยะที่จะทิ้งก็คือถังขยะค่ะ ใช้ใส่น้ำสำหรับซักทำความสะอาดผ้าขี้ริ้วที่สกปรกก็คือถังน้ำค่ะ ใช้เช็ดเครื่องเรือน ถูพื้น เช็ดประตู หน้าต่าง และต้องชุบน้ำบิดหมาดๆก็คือ ผ้าขี้ริ้วนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรคะ วันนี้ครูปูสอนจบแล้วนะคะ เป็นการทบทวนบทเรียนเพื่อใช้ในการสอบกลางภาคนะคะ กลางภาคเราจะสอบกันในวันที่ 10 และ 11 สิงหาคมนะคะ นักเรียนอย่าลืมไปทำแบบทดสอบในทุกๆสัปดาห์ด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 7 สัปดาห์แล้วนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ 8 ค่ะ และในส่วนของใครที่ยังไม่เคยไปทำเลยนะคะ ก็ไปไล่ทำให้ครบนะคะ นักเรียนเข้าไปที่เพจของโรงเรียนเลยค่ะ ก็จะมีลิงก์ให้เพื่อเข้าไปทำแบบทดสอบนะคะ วันนี้ครูปูก็ขออวยพรให้นักเรียนโชคดีกับการสอบกลางภาคนะคะ วันนี้ครูปูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ วันนี้สวัสดีค่ะ